สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งในรอบ หลายปีที่ไม่ได้ทำ YouTube นะครับ ก็ติดภารกิจวันนี้ก็จะเริ่มทำ YouTube นะครับเป็นวันแรกครับเป็นคลิปแรกนะครับ ที่หยุดไปนานนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำสวนแล้วนะครับที่เราทำไว้นะครับ เราทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับ มีหลายอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะโวคาโดนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนถั่วพูนะครับ ที่เรา เก็บแล้วนะครับนี่ครับ เป็นโซนถั่วพูนะครับ อันนี้เป็นพุทราจีนนะครับ พุทราจีนเราก็พอได้กินนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นพริกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับเพราะว่า ฝนตกนะครับพอฝนตกก็น้ำหลากมาแต่เข้านะครับนี่ครับ ท่วมหมดนะครับก็ ไม่ค่อย ดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสตอนะครับเราก็ปลูกไว้เป็นแถวนะครับสตอ นู่นนะครับ มีอยู่สี่สิบกว่าต้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นส้มโอนะครับส้มโอทับทิมจันทร์ ทับทิมสยามโอ้ส้มโอทับทิมสยามครับอันนี้ ส่วนนี้จะเป็น แตงร้านนะครับ ที่เริ่มขึ้นค้างมาใหม่นะครับ อันนี้เป็น แปลงผักกวางตุ้งนะครับ อันนั้นเป็น ต้นลิ้นจี่นะครับ อันนี้จะเป็นแตงกวาที่เราปลูกใหม่นะครับนี่ครับ ส่วนข้างๆจะเป็น บ่อหอยเชอรี่สีทองนะครับกับ บ่อบาซิลนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หมดแล้วนะครับหมด หมดรุ่นไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้อยนานะครับ ก็เราทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับมีทุกอย่างนะครับอันนี้จะเป็นลำไย ลำไยคิดตันนะครับ ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นมะไฟเหรียญทองนะครับก็ยังเล็กอยู่เหมือนกันนะครับ อันนั้นเป็นน้อยนานะครับ อันนี้เป็น ซุ้มบวบนะครับที่เราปลูกใหม่นะครับ นี่ก็เป็น มะไฟเหรียญทองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ส้มโอนะครับ ส้มโอก็เริ่มออกดอกแล้วครับ นี่ครับ ก็เริ่มมีลูกให้เราเห็นแล้ว นี่ครับด้านข้างนี้ก็จะเป็น สับปะรดนะครับ ที่เรา เก็บกินไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นส้มเขียวหวานแล้วนะครับเป็นโซนส้มเขียวหวานยาวเลยครับปีนี้ก็ ติดเป็นปีแรกนะครับ ก็ดกแต่น้ำท่วมร่วงเกือบหมดนะครับก็เหลือแต่ทางท้ายๆเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้เป็น ดอกมะลินะครับ ดอกมะลิ ก็น้ำท่วมครับก็เลยยังไม่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นต้นโกโก้นะครับที่เราเก็บลูก ไปหมดแล้วนะครับนี่เขาออกใหม่นะครับ นี่คือเป็นต้นโกโก้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ส้มเขียวหวานนะครับ ก็ นู่นครับฝนตกก็จะร่วงนะครับ แต่ว่าติดเป็นปีแรกเราก็ปล่อยเขาก่อนนะครับเพราะว่า เขาเป็นส้มสาวนะครับ คือไปศึกษามาท่านผู้รู้หลายท่านบอกว่าให้ ปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าเขา เป็นปีแรกนะครับ เขาก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มบวบหอมนะครับนี่ครับ เป็นซุ้มบวบหอมนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นของไส้ไก่ที่เราขุดไว้ใช้น้ำเวลาหน้าแล้งนะครับ อันนี้เป็นแตงกวาที่เราปลูกใหม่ พาชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องแนะนำตัวใหม่ครับก็ เพิ่งเริ่มทำ YouTube ใหม่อีกครั้งครับเนี่ย หลังจากห่างหายไปหนึ่งปีก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างก็เลยนั่นไม่ได้ทำต่อครับแต่ว่า ตอนนี้ก็จะมาทำคลิปลง YouTube ต่อนะครับ ก็จะทำแบบบ้านๆนะครับเพราะว่ามีความรู้เล็กน้อยนะครับ คือถ่ายคลิปยาวๆไปเลยครับไม่มีการตัดต่อนะครับแล้วก็ จะลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ทำเป็นชีวิตประจำวันนะครับเวลาไปเที่ยวไหนอะไรก็จะถ่ายให้ดูครับว่าเพื่อนๆอยากเที่ยวไหนผมอยู่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนไป แหล่งท่องเที่ยวก็จะถ่ายคลิปลงนะครับหรือเพื่อนๆอยากเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปชมไปถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ แล้วก็ลง YouTube ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น โสนส้มนะครับ ก็เป็นสตอนี่ครับปีนี้ น่าจะได้กินฝักแล้วนะครับสตอ นี่ครับด้านข้างก็จะเป็น สับปะรด ผสมกับ กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เราก็เพิ่งเริ่มปลูกมานะครับ ก็ยังไม่ได้เต็มแถวนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นกล้วยไข่ อันนี้ก็จะเป็น แฟงนะครับที่เราปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยไข่กับ สับปะรดสลับกันนะครับ คือเรา มีพื้นที่น้อยครับก็ใช้ให้ คุ้มค่าครับ ใครพาชมไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยส้มเราก็เริ่มจะลูกใหญ่แล้วนะครับ ด้านบนนี้น้ำไม่ท่วมครับส้มก็จะเริ่ม ติดให้เราเห็นหน้าตาขึ้นมาหน่อยครับ นี่ แต่ที่ร่วงก็เยอะนะครับเนี่ยที่ร่วงก็แดงครับเดี๋ยวจะเก็บทิ้งนะครับ ก็ พอมีลูกให้เราเห็นนะครับเนี่ย ก็ร่วงเยอะแต่ว่าด้านบนก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นส้มปีแรกนะครับ ที่เรา ปลูกมาได้ประมาณปีครึ่งกว่าๆนะครับ ก็เขาก็ออกผลผลิตให้ครับ ก็เลยว่าปีนี้ก็ปล่อยเขาก่อนนะครับปล่อยไปตามธรรมชาติก่อนนะครับนี่ ก็เดี๋ยวปีหน้า ค่อยเริ่มทำจริงๆจังๆนะครับปีนี้ก็ปล่อยเขาไปก่อน นี่ครับพอนั้นเขาจะแตงครับ ก็จะเป็นส่วนส้มไป ก็จะเป็นส้มเรานะครับ นี่ก็ ผิวเนียนๆครับใกล้แก่แล้วครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ส่วน ด้านหลังนู้นเป็นต้นอะโวคาโดครับ อะโวคาโด ครับอะโวคาโดเรา มีอยู่ประมาณสี่สิบต้นนะครับ อันนี้เป็น มะม่วงนะครับ มะม่วง อันนี้รกครับเพราะว่าลูกขี้พลาครับลูก ฟักนี่ครับแถวภาคกลางเรียกฟักครับแต่ว่าผมอยู่ภาคใต้เขาเรียกลูกขี้พลา นี่ครับก็ รกหน่อยครับเขาเป็นเท่าเลื้อย อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้นี่เป็น อะโวคาโดนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบต้นนะครับที่เราปลูกไว้ ด้านหลังนี้จะเป็นแอปเปิลน้ำนะครับหรือว่ากาโดนะครับนี่ครับ แล้วก็มีสตอ มี ขนุนมีจำปาดะนะครับมี มีหมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมะม่วงครับ มีมะม่วงมีมะนาวมีกระท้อน มีสละอินโดนะครับแล้วก็ นี่ครับ มีชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ อันนี้เป็นสละอินโดนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านข้างๆก็จะเป็นสับปะรดนะครับ ฝนตกครับช่วงนี้ก็รกหน่อย เพราะว่า ตัดหญ้าไม่ทันครับเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับอันนี้ อันนี้เราก็เริ่มห่อแล้วนะครับชมพู่เรา ก็ห่อไว้ได้เยอะแล้วเหมือนกันครับเพิ่งเริ่มออกนะครับ ปลาย อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้มันนะครับ นู่นครับด้านข้างก็จะเป็นมะนาว อันนี้เป็นส้มครับ อันนี้เป็นส้มโชกุนนะครับ ยังไม่ออกลูกครับ <laughs> ตัวนี้เป็นมะม่วงนะครับ ก็ปลูก สลับกันนะครับก็ทางนี้เป็น อะโวคาโดนะครับ ทางนี้เป็นส้มนะครับ แล้วก็เป็นมะนาว ด้านในก็จะเป็นทุเรียนนะครับมีทุเรียนแล้วก็มี ชมพู่ มะม่วงนะครับ แล้วก็ว่างๆก็เราก็จะปลูกเป็นผักนะครับเพราะว่า เขายังได้แดดอยู่นะครับเดี๋ยวพอโตขึ้นก็ปลูกผักไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยครับอย่าง ชมพู่ก็ แผ่กิ่งก้านเยอะแยะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเริ่มทำเป็น ครั้งแรกในรอบหลายปีเนี่ยครับ เพราะว่า หยุดไปนานนะครับ ก็จะสร้างสรรค์คลิป ลงใหม่นะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนครับทำแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมาย มีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับ แต่อยากทำนะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงครับ ออกช่อ แต่ว่าช่อดำหมดแล้วครับ หมอกลง ฝนมั่งหมอกมั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้อยหน่านะครับ ก็สลับไปกันนะครับ มี ชมพู่มี น้อยหน่า มีมะม่วง มะนาว อันนี้ก็เป็นค้างถั่วฝักยาวเก่านะครับ เราก็ปลูก แตงกวาลงไปแล้วนะครับนี่ครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาพาชมสวนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไป ตะลุยลำธารครับ หาอยู่หากินนะครับ ไปหาดักปลาในลำธารนะครับ เพื่อนๆ สนใจก็ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆครับ หรือว่าจะไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดกระบี่นี้แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ